มาหรอยจังฮู้กับเมนูข้าวผัดปูแบบแห้งๆร่วนๆกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ
สูตรนี้บอกเลยว่าทำง่ายรสชาติที่ทำออกมาเหมือนกินอยู่ที่ร้านอาหารกันเลยค่ะไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ติดใจกันยกบ้านแน่นอน
ไม่
วัตถุดิบสำหรับทำข้าวผัดปูก็พร้อมแล้วไปตั้งกระทะกันเลย ตั้งกระทะตามด้วยเนยเค็มลงไป เนยละลายดีก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ แอนจะใช้ทั้งไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่ ไข่เป็ดจะทำให้สีของข้าวผัดของเราสวยมากๆ ผัดไข่ให้สุกแค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆจะตักไข่ขึ้นผักไว้ก่อน หรือว่าจะเกลี่ยไว้ด้านข้างแบบนี้ แล้วก็ผัดกระเทียมด้านข้างแบบนี้ได้เลยค่ะ ผัดจนกว่ากระเทียมสับของเราจะสุกเหลืองหอมดีเลยค่ะ ผัดจนกระเทียมสุกเหลืองหอมดีแล้วจากนั้นก็ตามด้วยข้าวสวยของเราลงไปได้เลย ข้าวเนี่ยก็ใช้เป็นข้าวเย็นที่เหลือไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนค่ะ ข้าวสวยของเราก็จะแข็งขึ้นเวลาเอาไปผัดก็จะร่วนไม่แฉะค่ะ ใส่ข้าวลงไปแล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสน้ำตาลทรายยอดพริกไทยป่นลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นไหมคะสีของไข่ที่เอามาผัดคือสีสวยมากๆ ใครที่อยากทำข้าวผัดให้สีสวยแบบนี้ก็ลองนำไข่เป็ดเอามาผสมกันกับไข่ไก่แบบนี้ค่ะ บอกเลยว่าได้ข้าวผัดแบบสีสวยน่ากินมากๆค่ะเพื่อนๆผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีจากนั้นก็ตามด้วยเนื้อปูลงไปเลย ใส่เนื้อปูลงไปแล้วก็ตามด้วยต้นหอมลงไป วันนี้แอนใช้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีต้นหอมไทยก็ใส่เป็นต้นหอมไทยได้เลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆกลิ่นข้าวผัดปูวันนี้บอกเลยว่าหอมมากๆ เพื่อนเพื่อนดูความร่วนแห้งของข้าวผัดสิคะ ใครที่ชอบทานข้าวผัดแบบแห้งๆร่วนๆแบบนี้บอกเลยว่าติดใจแน่นอน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไปตักใส่จานเตรียมชิมกันเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้แค่บีบมะนาวลงไปก็ร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆจะทำพริกน้ำปลาเพื่อเพิ่มความแซ่บเข้าไปก็ยิ่งร่อยมากๆ อดใจไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆตักข้าวผัดชิมกันเลยดีกว่า ข้าวผัดปูวันนี้รสชาติกลมกลมร่อยมากๆ เมนูนี้บอกเลยว่าไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ติดใจกันยกบ้านเหมือนเดิมค่ะ